ครับสวัสดีครับอาจารย์โอครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อาจารย์โอค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคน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 เด้อมื้อนี้พอดีอาจารย์ ได้มาอุดรเนาะ
ครับ
ก็เลยมาแวะนะครับมาแวะมา เล่น นะครับ
มื้อนี้ก็
อุดรมื้อนี้
ครับ
เป็นโชคดีค่ะกันอาจารย์โอมา
<laughs> ออกพรรษา
นึกจังไหนผู้อยากมาบ้านเบิกทรัพย์ว่าซั่น
อาจารย์ มือว่านนี่อันมือวันที่29เนาะอาจารย์ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคก็เลยมาก็เลย สิมาคารวะอันครูบาอาจารย์ เลยได้แวะมานะครับ
ครับ
อืม
ถือว่า เป็นโอกาสดี
อืม
เป็นโอกาส
จังหวะดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่เอ้า
แม่น
เริ่มขุดเสาแล้วเราเฮาสิย้ายศาลแบบใดว่าซั่น
<laughs> เออ
เออ
อาจารย์มาพอดี
โอ้ มันบ่ได้ยากได้ย้ายศาลเนาะพี่น้อง
อาจารย์ย้ายเป็นคือกันแม่นบ่ค่ะ
<laughs> ครับเฮ็ดได้อยู่ครับเฮ็ดได้
โอ้
เฮ็ดทุกอย่าง
ค่ะ FC กำลังที่จะคิดจะย้ายศาลแต่นึกถึงอาจารย์โอไว้เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ย้ายศาลตั้งศาลบวงสรวง
อาจารย์โอสิมาย้ายศาลในเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับ
มาแบบบังเอิญเลยเด้ พอดีพอดีเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมากับบ้านเลยก็เลยพี่น้องก็เลยว่า ออกพรรษาแล้วอยากให้ทุกคน ได้โชคเนาะเพราะว่าตอนออกพรรษาอาจารย์ก็บ่
อื มครับผม
ได้บอกเลขเด้พี่น้อง
อืม
เข้าช่วงเข้าพรรษานะ
แม่น
โอ
บอกแล้วมันบ่ถูกก็บ่ต้องบอกละ
้
โอ้ช่วงเข้าพรรษา
<laughs> บ่แม่นหยังดอกปู่เพิ่นบ่ให้บอกนะครับ
ช่วงเข้าพรรษานะอาจารย์นะ
แม่นเป็นช่วงปฏิบัติธรรมโอ้เย็นดีแต่บัดนี้
อืม
เทวดามาหลายแล้ว
เออ
รุ่มมาเลยค่ะ
พอดีอาจารย์ ก็เลยมานะครับก็เลยมา ตามสัจจานั่นล่ะว่าสิเอาเท้าปลดหนี้มาให้
ครับผม
นะครับมาให้ก็เลยได้แวะมานะครับเท้าปลดหนี้นี่คือเสื้อเท้าปลดหนี้ที่อาจารย์สร้าง
โอ้
ค่ะ
นะครับเท้าปลดหนี้เศรษฐีพันล้าน
เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเป็นกี
คันผู้ใดอยาก
อืม
ถ้าผู้ใดอยากได้ปูไปอยู่นำกับอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บ่ต้อง คือปูแล้วมักท่า
ครับ
ครับ ท่าเอาเลย
แบบใดค่ะ
คือหมายความว่าคันสมมติว่าเฮาอยากถูกเลขถึงหยังสิเฮาก็ขอเพิ่นเอาเลยคันว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีคันเพิ่นสิให้อีหลีก็ให้ท่าเลยว่าปู่ปลดหนี้
อืม
คันอยาก ให้ลูกถือเลขอยากให้ลูกเอาไปอยู่นำจังซี่นะครับ ก็อธิษฐานเอาเลยที่อาจารย์เคยบอกว่าตอนนั้นที่เขาจะบ่เคยถือเลขอะเขาจะเอาถือ
อืม ครับ
แล้วก็มาขอปู่นี่แหละเท้าปลดหนี้
อืม
ก็คือสำเร็จ
คืออาจารย์ก็มีให้บูชา
มีอยู่ครับท่านจะสั่งว่ามี
เหรียญเท่าใดคะนี่
อันทำบุญนำอาจารย์ ก็ปกติ
จ้า
อาจารย์ก็บ่ให้บูชาถือเด้
เอามาโชว์แน่อาจารย์
อืม
ของมันแพงเนาะ
ครับ
ของมันแพง องค์ละ 1,000 บาท องค์ละ 1,000 บาท เนี่ย องค์ละ
อ
1,000 บาทบ่ได้ใส่กรอบเลยพี่น้องอาจารย์ไปใส่กรอบมา
ื ม โอ้อันนี้คือราคาไม่รวมกรอบ
อืม
ไม่รวมกรอบ
นี่จำกัดบ่ค่ะ
กับมีจำกัดอยู่ครับ มีจำกัดอยู่เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์เอามา ล็อตแรกที่อาจารย์เอามาสั่งล้านถ้ำ เมดไปแล้ว
อืม
น่าจะ200องค์ครับ
ครับ
อืม
อาทิตย์เดียวในพี่น้อง
โอ้
ถือว่าแสดงปาฏิหาริย์อาจารย์ให้อาจารย์เห็นอยู่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เฮ็ดลานถ้ำบ่ค่ะสร้างหยังแน่ค่ะอยู่หั่น
แม่นครับอาจารย์จะทำ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังจะสร้าง สร้างฐานพระ ก็คือสิสร้างองค์จักรพรรดิ เอาไว้ถ้าไหว้พระ สวดมนต์อยู่สำนักอาจารย์นี่แหละ นะครับ
อืม
อืม
อยู่ไสค่ะสำนักบอกพิกัดหน่อยค่ะ
แต่ก็ สำนักอาจารย์อยู่บ้านม่วงโป้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
เห็นมีสักลายพร้อม
มีสักลายมีเบิงดวงเสริมดวง
ค่ะขอเบอร์โทรเนี่ยอาจารย์บัดนี้อ่ะเบอร์ใดเบอร์โทร
ครับมี อาจารย์ ค่าใครอยากโทรมาหาอาจารย์ได้เนาะ 0801525324 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
สะเดาะเคราะห์ได้หมดทุกอย่าง
โทร ได้ <coughs> ตลอดเด้อ
ครับ
แต่ว่าคันซุมบ่ว่ากันโทรบ่ติดก็โทรบ่อยๆเอาก็ได้นะครับ
คือ
<laughs>
0801525324
ครับ
ประวัติอาจารย์คือไปเจอกันอยู่วัดดอนธาตุสามตัวแตกนะคะ
<laughs>
เนาะ
อืม
FC ได้หลายหลายงวดเลยดังเลยค่ะ
อืม
เมื่อนี้ก็มาแล้วก็ฝากพี่น้องในอาจารย์ <laughs> ไก่แล้วเด้ค่ะ
เอาจังซี่เดี๋ยวพอดี
เออ อืม
ที่จริงกับมื้อนี้อาจารย์ว่าจะเฮ็ดน้ำมนต์อยู่เด้อยากเฮ็ดน้ำมนต์พอดีอาจารย์ได้อันนี้มา
อืม
เอ้านี่เด้นี่เด้มีอ่างพอดี
โอ้อาจารย์อยากทำน้ำมนต์
คือพอดี
โอ้มา
อืม
อาจารย์ได้เรียกสุวรรณหงส์มานี่
เออ
อืม
พอดี มีเพิ่นให้มา
ค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์มาเฮ็ดเลขพะนะ
อืม
ได้มาใหม่ๆ
ได้มาบางมื้อวานนี่เด้นี่
เอาโลดไปหยังล่ะอาจารย์มื้อนี้
กำลังอุ่นๆอยู่นี่
นี่นี่นี่อ่างน้ำก็มีพ
อืม
<laughs>
ร้อมนี่
ส่วนมากเขาทำกลางวันหรือกลางคืนครับทำกลางวัน
ได้ตลอดมันอยู่ที่เราพร้อมว่าแต่มีเทียน
ได้ตลอด โอ
คือ้เฮาเชิญเพิ่นเลยเฮ็ดเลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าอยากเฮ็ด หาเทีย มีบุญสัมพันธ์กันกับเพิ่นเนาะหาเทียมีโชค
เอาโลดไปหยังนาอันปู่ย่านี่
หาเทียมีโชคนำกันเพราะว่า
อืม
ก็คือเข้าใจเนาะตอนนี้เนาะบ้านเมืองประเทศเฮา
ครับ
เมืองเฮามันก็วุ่นวายมันก็
ค่ะ
คนก็ลำบากกันเนาะ
ครับผม
โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ภัยสงครามมันก็มีแต่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์
ครับ
เติมน้ำมันราคาน้ำมันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
อืม
ทุกอย่างตอนนี้ก็คือ อาศัยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว
ครับผม
นะครับ เฮาก็คือว่าแหละเนาะออกพรรษาแล้ว อาจารย์กาสิขอเทวดาให้ทุกคนรวยๆกันทุกคน
อืม
นะครับ แต่ว่าก็บ่ให้เชื่อทั้งหมดเด้ออย่าเชื่ออาจารย์เด้อ
ครับ
โอ้เรืออันโบราณ
<laughs>
เรืออะไรครับ
อย่าเชื่ออาจารย์เด้อ แต่ว่าบางสองมือบางงานอาจารย์ก็ไปขอปูพาแทนอยู่ ดอนปูที่อาจารย์เคย เคยไปเรียนแต่น้อยๆเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยไปจุดธูปมันได้เลขอันตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
สี่
ครับ4แล้วก็เลข
ศูนย์
แล้วก็มันเป็นเลข <coughs> น่าจะเป็นเลข นี่แหละ
แปด
ใช่
โอ้ โหเป็นเลข
มันเป็นเลขโตที่แบบว่าหาซื้อยากอะพี่น้อง
ตัวนี้ อืม
อันนี้จุดธูปเด้ออาจารย์จุดธูปนะครับ
ครับ
ก็คือ บ่รู้แล้วกันถ้ามันออกตัวใดก็ให้มันถือแล้วกันนะครับ
อืม
อาจารย์ก็บ่ฮู้หรอกว่าอันสิออกตัวใด
ตัวใดก็ค่ะ
408โอ้โหตัวนี้
408 408
ตัวนี้
นี่ อาจารย์จุดธูปได้ ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่เด้
ครับฝันว่าไงครับอาจารย์
เมื่อคืนนี่ไปนอนบ้านหลังใหม่
อืม
ของ พี่สาวอยู่อุดร
ครับ
เพราะว่าปกติถ้าอาจารย์กลับมาอุดรอาจารย์ก็จะมานอนที่อุดร
ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝันมาพ่องูใหญ่ไหมพี่น้อง
อืม
งูใหญ่ตัวยาวประมาณเกือบ6 เมตรพุ่นเด้นอนขดอยู่
อืม
ก็เลยว่าห้วย มันสิตีเป็นตัวใดดีล่ะบัดนี้ ฝันเห็นงูนี่ไหม
อื
ฝันเห็นงูใหญ่บ่ค่ะ
ม
แมนงูใหญ่
งูใหญ่ก็สิบ่เป็นเก้าบ่
แมนขันบ่เก้ากับหกซะไปเนาะ
ครับ
6 7ซะไป
6797อย่างนี้เหรออาจารย์โอ
อันจังได๋ก็408บ่พี่
้ 408
408
กับ6797นะครับ
67
แต่ว่าอาจารย์กับพ่ท่านได้บวงใส่เด้แต่ว่าวันที่12นี่อาจารย์ก็มีงานบวงอยู่ร้อยเอ็ด
ครับอืม
บวงสรวง ปู่ น่าจะเป็นปู่ ศาล พญานาคนะครับอยู่หมู่บ้านเพิ่นให้อาจารย์ไปบวงให้
ครับ โอ
เป็น
้
96ได้บ่อาจารย์
ได้คือกันครับ
งูใหญ่งูน้อยเนาะ
ได้คือกัน
96 408 67 97 96
หกอ่า
เท่านี้เนาะอาจารย์
ครับ อันนี้ให้ไปเป็นแนวทางก็ซื้อ
อืม เป็นแนวทางนะครับ
นี่ จะว่าให้อาจารย์ตียังไงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันเป็นเลขยังเอานี่อาจารย์จุดธูปมันได้ยังสิ
เอา
มันเป็นเลขทูป804ใช่ไหมอาจารย์
นั่นไหม
บ่แม่น
มันเป็นเลขอะไรเอา
ขอเบิ่งไกลๆหน่อยค่ะ
โอ้ใช่ครับผมเลขทูปเลยนะครับผม
เป็นเลขอะไรดูช่วยกัน
โอ้
40ตัวอาจารย์
40เนี่ยชัดครับ
ที่ศูนย์ชัดบ่
ชัด
40ชัดอยู่
แต่ว่ามันเป็นเลขที่บ่เต็ม
ไหน
มันต่อเนื่องกันนะพี่น้อง
เต็มนี่
อืม
40น่ะ
นั่นแหละอาจารย์จุดธูป
ครับ
ก็เลยขอปูว่าออกพรรษาแล้วเด้ปู
ครับ
ที่เคยว่าไว้ออกพรรษาเราสิให้ลูกด้วยเป็นล้านๆกัน เฮ็ดจังไดยังสิ ได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภกัน ก็เลยขอเพิ่น
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้บวงหรอกแต่ก็ไปขอซื่อๆ
อันนี้เรียง
ครับ
ก็แต่งดอกไม้แต่งน้ำ
400 ก็ได้เนาะ อ่ะ
หมากผู้ไป
400ก็ได้เลย400 408
400หรือว่า408ครับอาจารย์ อันนี้มองไม่เห็น
เห็นไหมเปิดแสงขึ้นมาอีกไหมเห็นไหม
นี่นะครับ อันนี้เป็นเลขธูปของอาจารย์เนาะ
ใช่
ครับเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ผมดูก็ได้นะครับ
มันเป็นเลขธูปเนาะค่ะเนาะ408เป็นแนวทางจากอาจารย์โอ
ครับ อาจารย์โอนะครับ
ชอบจังตามบ่มักกับพานเด้อค่ะ
เออ มันก็ติดกันไหมสีว่าจังไหนเนาะ
ครับ อาจจะเป็น400ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะหรือว่า 408
เออ มันจะเป็นศูนย์ก็ได้เป็น8 8 4 4 8ก็ได้
ครับใช่
จะว่าไม่มีศูนย์มันก็กลมตรงกลางกันไหม
อืมอาจจะเป็น48อย่างนี้เนาะ
เออ
คือเป็นเลขธูปนะครับผมเลขธูปนะ
เป็นเลขธูปที่จุด
มาตรงเลขดังเลยนะอาจารย์
มันจักสีว่าจังไดเนาะ
เออ
มันจุดได้จังซี่ไหม
ครับมันจุดได้อย่างนี้นะ
<laughs> เออตัวอื่นมันก็บ่เอา
เออ ครับ
มันก็มาถือเลขเพิ่นซะ
อ้าวถูกเลขดังเขาซะ
เลขดังเพิ่นซะเลขดัง
บ่แน่เด้อค่ะอาจจะมา
ครับมันก็ไม่แน่นะอาจารย์
ห้องก็บ่ได้ว่าไปอันนี้ผู้ใดดอกมันหลายคนหลายความคิดหลาย
แต่มัน ครับมันจุดขึ้นมาเจอทำไงได้นะอาจารย์นะ
มันจุดขึ้นมา
ขอเบิ่งอีกรอบนะค่ะ
นะ จุดขึ้นมาเจอเอง
ครับอาจารย์ถือให้หน่อยครับผม
โอ้ย
นั่น
โอ้ย
นี่นะครับ
เนาะ
โอ
มันเลขติด้ไหม
เออสิว่าอันซัด
อันนี้อาจารย์จุดธูปนะครับอาจารย์โอจุดธูป
อาจารย์โอจุดธูปนะครับ
ขอปู่
สิ
ที่บ้านพระแท่นที่
เลขธูปอาจารย์
ปู่พระแท่นที่อยู่บ้าน
อืม
FC ตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะเนาะ
ครับ
อันนี้แนวทางกันซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ให้เป็นแนวทางเฉยๆถ้าชอบก็เอา
ครับ
ถ้า ไม่ชอบก็
ผ่าน
ผ่านไป
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
อื
นะครับให้เป็นแนวทาง
ม ครับผม
40 นี่ชัดอยู่
แนวทางของอาจารย์โอนะครับ
แต่เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่เด้มันสิถือเลขอยู่บ่
อืม ฝันว่าจังไดอาจารย์
ก็ยังว่าฝันเห็นงูนี่แหละ
โอ
งูตัวใหญ่แท้ใดพี่น้องซ้ำห่วย
้
ว่ามันอนาคอนดาพู้นแหล้ว
อืม
จนว่าย่านไหมอาจารย์ย่านงูเด้
เขากล้อง FC ตีนะ
อืม ครับ
<laughs> ปานอนาคอนดาพู้นแหล้วพี่น้อง ก็ยัง คิดฮอดสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ถึง ครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางก็ซื้อ
ครับ
นะครับ
นี่
อย่าไปหวังหลายเลยเด้อ
นี่นะครับ
ซื้อ5 บาท10 บาทเขาบ่ขายได้ลอตเตอรี่
มองชัดไหม FC 408อะไรเนี่ยแหละครับผม ผมก็มองไม่ค่อยชัดเนาะ
เออ 5 บาท10 บาทเขาบ่ขายได้ลอตเตอรี่เด้อ
อืม